เคล็ดลับหน้าเด็กกินฟักทอง ฟักทองถือเป็นโอสถสารในไม่กี่ชนิด ที่สามารถนำทุกส่วนมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ตั้งแต่รากเปลือกเนื้อเมล็ด ดอกด้วย ต่างก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความงามและการชะลอวัย ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายคนอาจมีคำถามว่า คุณหลีพี่ดื่มน้ำฟักทองเป็นประจำมีประโยชน์บ้างไหม ช่วง 2 ปีนี้เนาะน้ำฟักทองถือเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ใน TikTok ก็มี ด้วยรสชาติที่หอมหวานอร่อย หวานธรรมชาติไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย และด้วยประโยชน์มากมายจากสารอาหารในฟักทองทำให้น้ำฟักทองกลายเป็นตัวเลือกยอดฮิตสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพตัวจริง แล้วฟักทองมีประโยชน์อะไรบ้าง Healthy Talk by หลีจะเล่าให้ฟัง 1. บำรุงสายตา เพราะฟักทองอุดมไปด้วยวิตามิน A และสารลูทีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการบำรุงและรักษาสุขภาพสายตา ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา และลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจก 2. เสริมภูมิคุ้มกันด้วยเพราะวิตามินซีและสารเบต้าแคโรทีนสูง ฟักทองจึงมีส่วนช่วยในการกระตุ้น และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดการอักเสบได้ดี 3. ดูแลผิวพรรณหลายคนชอบข้อนี้ ฟักทองมีวิตามิน A C และ E ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญในการบำรุงผิวโดยตรง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยลดจุดดำฝ้าได้ดีทำให้ผิวดูเปล่งปลั่ง 4. ช่วยพุงไม่ย้วย เพราะฟักทองมีปริมาณแคลอรี่ต่ำแต่อุดมไปด้วยใยอาหาร ซึ่งช่วยให้รู้สึกอิ่มนานช่วยในการขับถ่าย จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการหน้าท้องยื่น พุงยื่น พุงย้วย 5. สุดท้ายนะคะ ช่วยดูแลกระดูกและฟัน ฟักทองมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่สำคัญต่อการสร้างมวลกระดูก รวมถึงวิตามินเคที่ช่วยลดเสี่ยงโรคกระดูกพรุน และช่วยให้ฟันแข็งแรงลีขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ หลายท่านในช่องนี้ก็กินฟักทองทุกวัน แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่าฟักทองเป็นผักหรือผลไม้ เป็นผักกด 1 เป็นผลไม้กด 2 พร้อมเหตุผลอธิบายให้เพื่อนๆท่านอื่นฟังเป็นความรู้ด้วยนะคะ เหตุผลท่านใด อธิบายได้เข้าใจ เตรียมรับฟักทองรับรางวัลส่งถึงบ้านเลยเพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย